สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง พาเมื่อกี้ไปเบิ่งน้ำคลอง พ่อใหญ่แล้วเลี้ยงงัว อ่าเลี้ยงงัวพอดีแล้วก็เอางัวเถิกแล้วเข้าบ้าน งัวเถิกละสามตัว
โอ้หนักเลย
หนักวะ
คิดของเรากัน พอแล้ว
ก็ได้แนมเห็นแต่น้ำคลอง
พ่อใหญ่เห็นป่ะ พ่อใหญ่เลี้ยงงัว
<laughs>
โอ้โห
ดูโดโดมาแล้ว แต่ผู้แนมเห็นแต่น้ำคลองขาวๆสิไปหาใส่เดือนอยู่น้ำคลองไปหาใส่เบ็ดปลา
ไปดีเด้อพี่น้อง
เพื่อได้ไปปิ้งให้มิวกี้ มื้อเช้านี่กับเว้นมิวกี้ก็กินต้มปลานิล
โดโด
โดโด ยังก็ยังตัวหนึ่งนะ
บาลู
บาลู บาลูหรือบาอย่างลืมวะ
โบโบ
กกยังนะเฮ้ยนี่กกถั่วดินนะนี่ค่ะ เอออันนี้ว่ากกถั่วดิน ผู้สาวลิลีมาเลยพวกโอ้กกถั่วดินเราเราปลูก สวนพ่อใหญ่แล้วเอางัวมาเลี้ยงในสวนสองสามตัว อันนี้ก็ที่ที่ของแม่เพิ่นนี่แหละเนาะ โอ้สาวลีลีไปเกือกขี้ดินมาผู้เรามืออะไร เออมีแต่ขี้ต้มไปย่างน้ำมา
ป๋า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  ทุจ้า จ้า
สบายดีจ้า
ทุจ้า
เพิ่นย่านแล้วได้ไอ้แต่ว่าให้หันหมูบ ลิลีเมื่อแหละลิลี แล้วหมักพามามาย่างแคมคลองตอนแรง นี่นี่นี่หญ้าหลายลายก็จะอ้อมไว้ที่ดินคนอื่นนะ ก็จะอ้อมไว้บางได้หญ้าป้องงัวบริกัดจะเถื่อบางได้นี่ คือสิมีเห็ดอันพวกตระกูลเห็ดไข่เห็ดดินเห็ดหญ้าหญ้ามันออกมันเป็นโศกเป็นอันนี้ ทั้งนี้ผัดคือสิมีควายจิหล่อว่ะมันบ่ได้เป็นมังหินทางนี้เนาะ มันแบบเป็นดินอยากดงๆจักหน่อยทางนี้ บัดสนทางของเราทางหน้าผัด
ใบส้มลมก็ลาย
นี่ใช่ใบชมลม
นี่เด้ใบส้มลม มันจะน่ากับมีแกงหน่อไม้ก็มาหาเอาทางนี้
จะนางเหรอได้ มีติ
อาจจะมีอย่างมั้งกันนะเป็นเหล่าเนี่ย
อันนี้ที่ของเราและนี่เราก็ซื้อมาฮอดผิดแล้วเนาะ ก็ซื้อเอาของกระเจ้าแล้วนี่เนาะเลย ซื้อเอาเห็ดทาง แค่นั้นนี่จังหัวหาง แล้วก็ให้รถให้รถไถแต่บิดมันเป็นป่าหกสิ เพิ่น แม่เพิ่นที่บ่จอนมาอยู่น้ำเรานี่ ให้รถไถ ไถลงไปแคมคลอง นี่เด้ก็มะขาม ปอดินแบบนี้มันหมักสำหรับปลูกมันอะไรบางเนี่ยเฮ้ยมัน
ถึงก็สิ
เป็นหัวค่ะอะไรหรอปลูกยังกะงามดินแบบนี้ เออคือว่าอะไรตามแคมทั้งนี้มันผัดอุดมสมบูรณ์เด้มันแคมน้ำเด้ มันเป็นป่าอุดมสมบูรณ์มึงเนี่ยพี่น้อง บัดสนโตแคมทางดำทางนั้นมันผัดไกลจากน้ำเติบ ตัวบอนที่ปจรมาอยู่นี่มันก็เลยเป็นโนนหินแห่บ่ค่อยงาม ตัวนี้ผัดเป็นดงๆแบบนี้นะปลูกมันปลูกยังก็งาม มันกงมะขามหันมะขามบ่ค่อยมีปีนี้ มีกับบ่หลาย โป้มันนี่แบบนี้ค่ะของกระเจ้าแบบนี้ได้บ่ให้กระเจ้าขายได้เงินหลาย มันมึงได้ผู้ใบดำปูปื้อ แบบนี้ค่ะขวัดก็เป็นตะม่วน ดินแบบนี้ โอ้ ก้อนไม้สั่งไผ่ก็จะปลูกแล้วเนาะ คือจะเป็นสวนเก่าในนี่จะเป็นแปลนนี่เนาะ ประมาณห้าสิบเมตร ห้าสิบเมตรดิเฮ้ย แคมคลองมันก็บ่มีบ่อนเลาะปานใดดอก
เรามา มาฮอดนี่แล้วเรามาเลาะเบิ่งซ่อเบิ่งเอาฮอดนี่นะ
เออ มันบ่มีบ่อนเลาะมีแต่ป่า
เลาะอีกข้างหลายอันนี้นี่เป็นตัวที่
อยู่ฝั่งไทยนะน่ะ น้ำเนี่ยน้ำขึ้นแห้งได้ยามเดี๋ยวมึงนะผู้จนหอดกกล้วยเลย
เนี่ยไอ้ลาไทยนี่ละ
ตกนะลูกป้อรถก็เจ้า ผู้
บ่ได้โลมีแต่ฮอดนี่ละ
โอ้ผู้ มือใดมันขึ้นอะไรมันหอดพี่ได้ที
รถก็จะมาหาผู้ขี้เดือน
คำย้ำนะฮะ
อืมเนี่ยเขาได้สิไปนะเบิ่งน้ำพระเจ้าเลย
อุ้มมันแน่จังน้อยรถมา ก็เจ้ามาหาขี่กระเดือนใส่เบ็ดใส่หยังเขาพี่แต่มาหาอยู่แคมคลอง
โอ้ยเฮ้ยบ่อนขวดใช่ก็เจ้าขวัดเนาะ
ฮันเด็กก็จะหาตามตะพังไว้สิได้เห็นบอกก็จะขวัดนะนี่นี่ตามตะพัง
ขี่กระเดือนบ่ สิมาคุดขี่กระเดือนนี่แหละใส่เบ็ดปลาปลาปล่อยนะ
อ๋อ
เออโอ้ยมันไว้อยู่แล้วแต่กับบ่อย
น้ำน้ำนี่มันลายพี่น้อง
คุดแบบไหนตามแต่ฝั่งว่าคุดแบบแบบควยมัน
ไหลแห้งลุยลุย
เล็กกับพังแล้ว
อ๋อ จะได้
มันได้ชันแห้งเลยเด้อพวก
อ๋อจะได้เบิ่งเจ้าคุดนี่ได้แสงไหม
ต้มไม่ต้องลง
ไปคุ้ม
ไปเจอเรามาขุดขี้เดือนพอดี
ไปคุ้ม
ไปเห็ดหยังพอดีตกเบิ่งแน่ชันปันไปสั่ง
ไปคุ้ม
ลงมาได้นะ
บ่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 ไปเบิ่งเพิ่นขุดหยังนะเบิ่งดู
นะผู้ ผู้ใหญ่ยังตีลังกาได้เลย
ไปไปลุ่ม
<laughs>
เคยมาว่าผู้เดียวกินยากเลยมาผู้เดียวลงคลอง
ไปห่อ
จะขุดเอาได้ไงเนี่ยจะเลื่อนบึ้มนะ
พอดีเจอเรามาขุดขี้กระเดือนพอดีมิแต่ห้อยก็จะมาขุดขี้เดือนนะพี่น้องนะตามตะพังแคมคลอง
กูแล้วเพื่อเช้าได้
โอ้กกกล้วยเนี่ยมันบัดน้ำขึ้นแห้งพี่แล้วขึ้นฮอตบอลบจรยืนพี่แล้ว อันนี้ก็แห้งไหลลุยยามแรงนี่บกลงไปไกลเติบพุ่นเลย เราจะเป็นฝั่งไทยโอ้ยมิวกี้ก็อยากลงบ่ลงทาพ่ออยู่นี่แหละ แถวแคมป์อันนี้ก็มีแต่กอหน่อไม้ก็จะปลูกพี่น้อง แล้วก็กกมะม่วงกกมะขาม ตกนะเฮ้ย เอ้ย
แม่แม่
ไปเฮ็ดหยังเบิ่งในตะพังชูงจิ่งปิ่งอยู่พี่น้องผู้ กอหน่อไม้ โอ้ต
ไปทุ่ง
ไปจังได้สิตกนี่มึงได้ชูงแต่แท้ๆบ่ย่านบ่ อ้าวชูง มันบ่ได้เจือนย้อนมีหากกกไม้นี่แหละพี่น้องอันนี้ค่ะ ไอ้กกไม้ใหญ่ๆตะพังห้วยนี่ ก็แม่นชันแล้วโอ้ยเจือน น้ำเสาะคูปีคูปีเด้ โอ้
แต่ว่าไปตำรวจอยู่แล้ว ตำรวจนะเพิ่นว่า
ไหลลุยๆ
เป็นพกเทินนั่นนี่แหละมันยากเลยไม่ใช่อยู่เครื่องกลางนั่น
หาขี้กระเดือนยากทางนี้พี่น้องค่ะ ลงไปลุยขี้ตมขี้โคลน
เขาพูด
นี่
เอาไว้ มาท้าบายไปได้ตัวหนึ่งเท่าได้
เบิ่งไปสิคือบ่ได้ไกลปานใดแต่ว่า เพราะอันนี้ก็ไกลเติบได้แนมเบิ่งน้ำคลองไหลลุยๆ
กล้วยมันของไผ่อยู่นี่ลูกเป้งหรือของไผ่
คำแม่น ยามแล้งสิบ่ได้เห็นไหลแห้งแบบนี้เลยทุกคน
กระเทินเนาะ
บ่ได้ฝนหา โอ้ น้ำคลองไม่ใช่น้ำใหญ่เด้ลูก
อืม
อืมน้ำใหญ่ล่ะล่ะย่านบ่ลูก ย่านบ่น้ำใหญ่ย่านแข่บ่ ก้อนน้ำไม้มันเกิดเองนะว่าน่าจะเป็นน้ำไม้ไผ่ น่าจะเป็นก้อนไม้ไผ่ตามทรายแคมน้ำคลองนี่เนาะ พาลูกชาวลินทาพี่น้อง แต่น้ำไม้ไผ่ได้ น่าจะมันมีอยู่แล้วเองมันแต่เฮิงพอมันยายไปตามทรายแคมน้ำคลองเนาะ ถ้าแม่นมาหากะก้อนหนึ่งสองกอก็สำแกงก็ พอแกงเด้อพี่น้องเอ้ย พวกสัมปูมือโปรตีนอีหยังมันเนาะ มันเริ่มขึ้นสูงแล้วได้ยามนี่ นี่ห้อยก็จะมาหาตัดไม้เห็ดไม้ตอกเข่า ผู้ไล่ยายไปตามแคมน้ำคลอง
ไม่ใช่ใคร พี่ก้อย
ถ้าอยู่นี่เดี๋ยวเออกกกล้วยลูกนี่กกกล้วยก็จะลงไปปลูกไว้ใช่
ก้อยปลูก
นี่ มาเจอก็จะขุดขี้กระเดือนพอดีก็เลย มาจนก็เลยเบิ่งก็จะขุดก็จะหาแบบใดนะขี้กระเดือน
เอ้ยมาเพิ่นน้ำชาน้ำพอน้ำแม่เด้อ
เด้ออีหลามิกี้เอ้ยไปกันแข่งขาวนำกระโตเด้อ เขาจะว่าพาลูกไปหันปนีบ่อนมันบ่เคยไปแล้วไปใช้ก็เอิ้นเอาควันลูกเมื่อนำ เด็กน้อยเด้ จ้าเอ้ยมาเฮ็ดมาชานพ่อแม่แล้วก็ ไปนำแข่งขาไปนำกระโตเด้อมิวกี้เอ้ย แล้วขุดเอาไปใส่เบ็ดกบนะ ผู้ใดอยากได้ขี่เดือนก็ขี่รถจักรแล่นลงมานี่ บ่อนอื่นมันบ่มีเด้อ ถ้าอยู่นาข่อยก็บ่อึดขี่กระเดือน ถ้าเป็นอยู่นาอยู่บ้านผู้ใด ให้ได้หาไปหันกระแนมเห็นบ่อน บ่อนอยู่แล้วโอ้ บ่ได้ไกล แต่ว่ามีป่ามีหยัง คันยุงลายยุงเดียดเต็มไปหมดเลย นี่เธอที่เขาจะเห็นหัวไว้ของไผของมัน ใส่เบ็ดปลาบัดนี้ ค่ำนะ กินข้าวค่ำอีกแล้วมันยุงลายปุ๊บปับปุ๊บปับ
อู้มาอู้มา
มาแม่อุ้มมาหรือวะ ให้แต่อุ้มโอ้ยปวดแขนมิวกี้นี่ก็ได้ กลางคืนไพ่สิหุงทั่วเบิดแถวนี้ กับแคมหัวก็ เต็มอยู่ ด้านหลังมันจะเป็นริมคลองเนาะด้านหน้าจะเป็นถนน แล้วก็ตามแคมทางถนนไปทาง ทางนี้ก็จะมีหมู่บ้านติดๆกันไป อ่ะมาโบจือ มาเห่าใครอยู่มีมาชามฉีโต เนาะ มาเห่าเสียเชลมาโบจือ
ลิลี่ ลิลี่
เพิ่นจือเลยวันนี้ เมื่อกี้นี่เพิ่นบ่จือ
ไปเหนียวไปปลูกยางพาไปก่อนแล้ว
ลิลี โดโด อีหยังวะตัวหางกุดอันน่ะจำบ่ได้เลยโดโด
ไปแล้วแม่กูเหนียวไป
ลิลีโดโด โอ้ เพิ่นโอโอนี่บ่แม่นเพิ่นจะคบได้เพิ่นโอโอทักทายได้เบาอันนี้นะ
ยำดี
บ่าวอิหยังหวะลืมตลอดชื่อมาตัวนี้
ยำดียำดี
กี้ก็ย่านลี่ย่านลี่ย่านลีลี ลีลี่มักหอมมักเลียหน้ามักเลียปากแต่เพิ่นบ่มัก ตัวหางกุดจักชื่ออิหยัง
พี่เบล
ลืมละ อัน รถเหยียบมันตะกี้ก็จะว่า เลยหางกุด ตอนมันยังน้อยกว่านี้ กุดขี่กระเดือนมาแล้วก็มาใส่เบ็ด
ยำมา
<laughs> ยันมา
ยำมา ยำมาปุ๊บ
บ่ครบดอกลูกลิลี่ลิเลีย ลิลี่เลียซื่อๆบ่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  เฮ็ดจังน้อยย่านผู้เจ้าเอิ้นเพิ่นเมื่อนะ มันอยากดมอยากหยังซื่อๆเป็นกี่หัดย่านมันเองเมื่อวานนี่บ่ได้ย่านม่วนเธอบัดมื้อนี้เพิ่น ทำท่ามายงมาย่าน ผู้ผู้บ่าวห้างกุดนี่ก็อาบคือกันได้น้ำ ชื่ออิหยังวะ นึกลืมอีกละ วันนี้มันลอยนะเอ้ยระวังเอานี่มันเบ็ดจะเด้อเฮ้ย จะใส่มือนะมันก็มากวนบ่ ฮะ มันจะไปพานเอาเบ็ดเจ้านะ
แม่แม่ได้ ยำยำ
<laughs> ลิลลี่มาเลยย่านนะ ลี่เก็บลูกบอลขึ้นมาแต่น้ำเนี่ยบ่ เอ้า เอ้า ฮะเอ้าเฮ้ยถึกเลยเฮ้ย หลุดไปแล้วปะจัก ยังยังยังมาปลายังเบิ่งเนาะ ตอดสิบ่ ได้นึกว่าปลานินกลางมันจังบลายบ่ได้ป้อนลูก ตะคองเพิ่นบ่ได้กินดอก มีแต่เพิ่นบอกว่า อยากกินปลาก็หาเอาโลดในหนอง ก็ซื้อกับข้าวนี่แหละก็กินปลาในหนองนี่พี่น้อง ปะปนกันไปส่วนมากก็ซื้อหลายกว่าแหละ ซื้อเพิ่นก็ ให้เงินค่ากับข้าวไปซื้อ เมื่อวานนี่มักชอบใจกับลิลี่มื้อนี้เพิ่นว่าให้ย่านลิลี่เฮ้ย ลิลี่บ่เฮ็ดหยังดอก นี่มักเพื่อมักอันนี้อ้อแอซื่อๆ กัดยังดังตุบๆโอ้โหเห็นบ่ฮะลี่ นี่
นี่มามาผ่านเบ็ดได้เลย
โอ้ปลาโดบอนมีตัวใหญ่พันเบ็ดเดลี่งานเข่าแล้วพี่ลี่พันเบ็ด ปลาบอนตุบเตียมตุบเตียมเอ้ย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 เฮ้ยเฮ้ย
นี่
ลี่ลี่ ลี่ลี่ เอ้ยข่อยวาดเสียวเด้กับมันนี่ มันพานเบ็ดนี่ จะไหนเบ็ดปักมันหนะ โอ้ย ลี่เอ้ย
ติดน้ำ
เอายืนก่อนยืนก่อนรีอาบน้ำ
อาบน้ำแน่
เออรีอาบน้ำ
อาบน้ำ
อืม
อร่อย
อันนี้มักมักมักโยนก้อนหินลงหนอง ไผ่ช่องแบบนี้ก็ดีนะแมงไม้มันมาตอมมันก็ตกลงหนอง ปลาก็กิน คันยุงไปแคมคลองก็นี่ยุงลาย ไม่มันรออยู่มันสิโดดสิเบ็ดจะได้หามันรอเบ็ดอยู่ฮะ โอ้ยฮ้อนอันนี้ตัวเนียวซุยๆอัน คืนนี้ก็นอนรับ แปลกที่นอนบ่รับแรงจะรับหรือเปล่า อ้าวลอยไปนำพักอยู่ใช่กะ ตัวอื่นนะบ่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 เอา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 คนห้อยล้มเลยลุกลุกลุก
เย็บ
ลิลี่แนบเบิ่ง ตัวอื่นฮะบ่อันนี้ปันไดลิลี่นี่โอ้ยนำอยู่ทุกกี่ก้าว มันก็ย่านเบ็ดก็มัน เออกวนลอยน้ำวนอยู่แต่กับเบ็ด นำหลังริบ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 
แยม แยม
หืม
แยม อีหลา
กี่เห็ดปลาบอนอย่าไปใกล้น้ำสิตกน้ำมามาลูกมา มาลูกมาหูปลาบอนบักใหญ่หนึ่งเห็ดบ่ มามายับมา คุ้มอยากมาเบิ่งน้องปลาแต่ เว้นเว้นแดดแดดถึงเที่ยง มาแล้วก็เพิ่นม่วนเพิ่นได้โยนหินลงน้ำได้โยนหินก้อนน้อยๆลงไปแล้วก็เพิ่นม่วน เด็กน้อย คาดสายตาบ่ได้ลีเด้อพี่น้องเอ้ย มันใหญ่มาเองเป็นจะหน่อยนี่โอ้ยเด็กน้อยบ่ว่าผู้ใด ต้อง อันนี้ ต้องคาดสายตาบ่ได้ผู้ที่มันมาลงลงลงน้ำอันตราย ที่ว่าข่าวเด็กน้อยชวนกันไปเล่นน้ำเนาะจมนุ่งจมน้ำ
จมน้ำ จมน้ำ
อีหล่าอย่าไปใกล้ได้ลูกตกเลย โอเคพี่น้องฟองปลายก็ถ้าเบิ่งคลิปต่อไปว่าสิได้ปลาจากโตเนาะแล้วก็ ใส่เบ็ดปลาแล้วประมาณ คือสิบ่ได้รอเฮิงได้ประมาณตัวหนึ่งสองตัวพอได้ป้อนลูกแล้วก็สิยาดอกทุกคนพอมันค่ำแล้วก็สิไปหาหนึ่งข้าวหนึ่งน้ำ หัวยุ่งก็ลายค่ำนะยังปุบปับปุบปับ มิวกี้ก็ลิ้นเบิดมือมอมแมมอาบน้ำแต่เช้าพู อาบน้ำแล้วแล้วก็ลิ้นมอมแมมเบิดก็กินข้าวแล้วก็พาพาเพิ่นไปอาบน้ำถ้าบุพาไปอาบเทื่อเพิ่นก็มุดมัดเพิ่นก็บ่ค่อยอยู่พอพรคลิปหน้าเด้อเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ้ยไปแล้วคลิปนี้ก็ได้สบายดีเด้อพี่น้อง